สวัสดีครับพบกับช่องรัชนีมาแชร์นะครับตอนนี้ เรามีแม่หมออีกท่านหนึ่งเดินทางมาจากโคราชนะครับ เพื่อที่จะมาลง เลขเด็ดให้เราอีกครั้งนะครับนี่คือ แม่หมอประจำของเราได้เลยนะคือแม่หมอแมวจากโคราชนะครับเนาะ บางงวดที่แล้วก็ให้เข้าหรือไม่เข้าเดี๋ยวเราสัมภาษณ์แกเนาะน่าจะเข้าอยู่นะงวดที่แล้วมาพบกับแม่หมอแมวได้เลยนะครับวันนี้มาแก้บนนะครับจัดผลไม้ชุดใหญ่มาเลย เป็นงวดที่เท่าไรแล้วแม่งไม่มั่นใจเป็นงวดที่10แล้วมั้งนี่ <laughs> แกมาประจำนะเจ้าประจำของเราเลยนะครับ ว่าจะเปลี่ยนให้เป็นพี่ให้เป็นคุณลุงคนนี้ นะแต่ก็ยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับ มาลุ้นกันนะครับกับเลข แม่หมอนะครับเนาะจะได้เลขไหนรอลุ้นนะครับเด้อ
ฉันยังไม่ได้จุดเด้อ เสร็จยัง ลุกกันน่ะ ตลาดวนหัวลุก ไหวลุกกันน่ะตลาดวนหัว
ขอผัดเพราะว่าเงินทองนั้นมันจะมีมาเลี้ยงดูเผื่อที่ยายตาอยากอยู่ด้วยก็เลยเอามาถวายแม่เด้อ ลูกขอมานั่นลูกคนผัดไว้ก่อนชั่วคราว ตะเคียนก็ดีแม่ตะเคียนแล้ว เด็กน้อยมาที่นี่ไหมขอให้แม่ตะเคียนจงมาดูเด้อมาตามศักดิ์ศรีพร้อมเพรียงกันเดี๋ยว ถ้างวดนี้ถูก3ตัวจะขอลงมาเพราะงวดที่แล้วไม่ได้ยายก็4 5 มีลูกไม่ถูกกันได้ลอตเตอรี่คนละนิดละหน่อยก็มา ซื้อให้
แกได้
เอาลูกศิษย์มาทางนี้มานั่งข้างๆ
ผี นั่ง
มาเนี่ยลูก
มาเถอะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะอ้าวขอเชิญหลวงพ่อที่อยู่เบื้องบนลงมาประทับร่างตรงเด้อเทพทั้งเก้า เทพเทวาลงมาเด้อลงมาเด้อมาช่วยลูกหลานมาบอกโชคบอกลาภบอกบุญบารมีเงินทอง ยายเปิดเหรอลูก นี่จะไม่ให้มาแล้วใช่ไหมลูก จะเปิดสำนักที่โน่นใช่ไหมลูกเนี่ย มานะมาอีกเที่ยวลูก ซื้อชุดแดงมาให้เขียนก็ลูกนะ มาอีกเที่ยวลูกนะแล้วชุดเด็กน้อยแล้วครับ มีขนุนลูกใหญ่ซ้ายขวากล้วยเครือละ9 หวีซ้ายขวา หัวหมู2 หัวเป็ดไก่เอามาเลี้ยงเขาเลยลูกนะ เพราะว่าเขาพร้อมเพรียงแล้ว แต่ลูกชายนี่ยังไม่ได้นะรถแห่ยังไม่ได้ลูกเนาะ เขาก็จะช่วยลูกแต่ก็ได้น้อยลูก อย่างประมาณหลัก4หลัก5นี่ที่เขาจะหากันนี่พอเล่นได้ไหมลูก ที่เขาจะหากันที่เขาถูกกันนะลูกถูก4 7 8นะลูกก็8 7 7 8นะลูก งวดที่แล้วลูกเขาล่างบนเขาไว้ด้วยลูกเนาะ เขาจะมาแต่งวดที่แล้วลูก มันเขามาไม่ได้ลูกนะ งวดนี้ได้4 5ล่างตัวเดียวลูกเนาะที่ทำกันนะลูก โอ้ เอาจุดลูกจุดให้พ่อเลยลูก จะทิ้งท้ายไหมลูกเนี่ย ทิ้งเหรอลูก จะมาอีกไหมลูกรับปากสิลูก
ถ้าให้มาก็มา
โอ้ล่างว่าจะเป็นงวดสุดท้ายลูก สำนักเรานี่เปิดให้ใหญ่หน่อยนะลูกนะ ตรงหน้าบ้านนะเปิดให้กว้างเลยลูก เปิดให้กว้างลูก ทำสำนักใหม่ลูก ครูนี่ขึ้นของใหญ่เลยลูกนะ ถ้าจะเอาพ่อลงมาอย่างเก่าลูก เด็กน้อยก็จะลงมาบอกอย่างที่7 งวดที่แล้วนั่นนะที่มันมาบอก7 งวดไม่ต้องกลับนะนี่เดี๋ยวจะพร้อมเพรียงกันลงมากับเทพ เทวาลูกนะก็หลวงพ่อ แล้วก็จะเชิญทางนี้ไปด้วยลูก ที่จะเปิดตำนักใหม่เนี่ยลูก หลวงพ่อครับขอเชิญขอบุญบารมีขอเงินขอทองขอโชคขอลาภให้ลูกศิษย์ทั้งหลายครับ นี่มาจากทางไกลครับมาจากสูงเนินครับ บ้านสองคอนครับ หลวงพ่อเปิดให้เขาครับปิดท้ายครับปิดท้ายที่นี่ครับ เทพทั้งเก้านี่ไม่ยอมนะลูกนะต้องให้มาซื้อเสื้อผ้าให้ทางนี้ก่อนลูก แล้วก็เอาหูหมูไปเลี้ยงเขาลูกนะที่บนกันเขาไว้อย่างสองหัวเป็ดสองตัวไก่สองตัว ผลไม้เก้าอย่าง เหล้าเบียร์น้ำขาว น้ำขวดใหญ่ลูกเขาจะลงมากันแล้วลูกนะมาพร้อมเพรียงลูกแล้วจะปิดท้ายลูกปิดท้ายงวดหน้าลูก งวดนี้เทพก็จะช่วยลูกนะหลวงพ่อก็จะช่วยลูกเบื้องบนจะช่วยกันทุกองค์ลูก แต่หิ้งที่บ้านไม่ให้เปิดนะนึง
มันร้อนแล้วมันจะละลาย
อ้าวลูกศิษย์จะให้เปิดไหมลูก
เปิดเลยครับ
เปิดทำไมเอากันไม่ได้สักทีเลย หลวงพ่อครับ ขอเชิญตัวสำนักหน่อยครับสำนักที่นี่ครับขอบุญบารมีสำนักตายายครับมาจากทางไกลครับมาจาก ที่สำนัก บ้านตองคอนครับ ว่าจะมาเลี้ยงเฉยๆครับจะไม่เปิดขอหลวงพ่อปิดท้ายไว้ครับ เปิดนะลูกเนาะ จะได้มาเลี้ยงกันอีกทีรถแห่ถ้าเที่ยวนี้ถูก กงกงเลยไม่ต้องกลับหน้าหรอกลูก ไม่ต้องเอาตัวหน้าลูกงวดเนี้ยกงกงลูกนะ นี่มีคนก็ช่วยหลายแล้วลูกถ้ามีเวลาก็มาเลี้ยงก็ลูกหัวหมู ดอกไม้ธูปเทียนเสื้อผ้าแล้วก็เสื้อผ้าทางโน้นลูกชุดสีแดงแล้วก็เด็กน้อยมาเลี้ยงเขาให้ดีลูกแล้วก็ปิดท้ายเลยลูก นี่ล่างว่าจะปิดท้ายงวดนี้นะลูกว่าจะไม่มาอีกลูก สามตัวปังๆนะหลวงพ่อขอบุญบารมีเรื่องบุญของพระเทพทั้งเก้าเทพเทวานะ ให้ลงมาทางหิ้งเด้อองค์ที่กเนศเสียนพ่อแก่หลวงพ่อเล็กและพระนางมั่งมีพระนางเทวีพระนางหงขาวพระนางกันยาพระนางที่ไม่เลี้ยงสุขไพวันไพแก้วไอ้เงินไอ้ทอง แม่โมไอ้ไข่และก็พระปานและท้าวเวสสุวรรณขอให้ลงมาเรียนกันที่นี่เด้อ ที่ตาเสียจันตาเต ให้มาที่นี่เปิดเขาเนอะงวดนี้งวดสุดท้ายที่จะลูกจะไม่ได้มา ช่วยเหลือมีโชคมีลาภสองตัวสามตัวปังปังช่วยเหลือเขาด้วยลูก
มาลุ้นเลขที่แม่แมวจะให้นะครับเด้อเลขที่ให้มาคือเลข
ล่างนี่ไม่มั่นใจนะลูกนะ ล่างนี่ไม่มั่นใจเลย
มานะครับได้แล้ว เอาโชว์เป็นเลขอะไร
ครับ ครับ
ไม่มั่นใจลูกนะล่างลูก
นะมั่นใจไหม
นั้นแค่เอาใหม่ลูกวัน
715ล่าง67
แต่ตัวบนนี่มั่นใจลูก15 เนี่ยลูก
715 67 เด้อครับ
มั่นใจเลขตัวบน
ใช่ลูกมั่นใจเลขตัวบนนี่ลูกถ้าถูกก็จะเปิดสำนักใหญ่ที่โน่น
67 มั่นใจ67นะครับ
เน้นครับเน้น
แล้วจะมาขอ
67
715เด้อครับเด้อ
บุญบารมีโชนตัวตาจันตาสี3ตัวนี้ มาเลี้ยงเขาสลูกนะแล้วจะปิดท้ายลูกนี่ปิดท้ายลูกนะ
715กับ 67เน้นบนค่ะ
งวดนี้ลูก
เน้นบนนะ
นี่ได้ต่องวดแล้วลูกขอหวยออก4 5ล่างเขาไปนั่งบอก แล้วทำหิ้งให้ด้วยลูกนะเลขตัวเนี้ยลูก ในหิ้งให้ด้วยลูก
715 เน้นนะคะ
ถ้าพ่อบอกให้ซื้อตัวละ5,000ตัวละพันก็ใส่ไปเลยนะลูกนะงวดนี้ลูก ถ้าเน้น2ตัวนี่เดี๋ยวพ่อจะบอกวันออกลูก ลอตเตอรี่นี่วันที่25จะบอกลูก ลอตเตอรี่มันมีอย่างนี้นะลูกที่เทพเทวันขึ้นไปบอกลูก ตัวนี้ลูก
6ตัวเลยนะครับ ให้6ตัวเลยนะครับสำหรับแม่หมอแมวนะครับ ให้ลอตเตอรี่มา ให้เป็นลอตเตอรี่ไปแล้ว 932715
งวดนี้ลูกนะ ถ้างวดนี้ถูก
ลอตเตอรี่เลยนะครับนี่ให้ 6ตัวตรงครั้งแรกนะครับครั้งแรกที่
ถ้างวดนี้ถูกงวดที่ 2
มีการให้เลขมากขนาดนี้
เลี้ยงพระเลยลูกนะไหว้ครูในบ้าน จัดของไม่พอให้ครบแสนลูก
แม่หมอให้6 ตัวเลยนะครับงวดนี้
ทำกลวยใหญ่ของใหญ่ขึ้นให้หมดอย่างที่ทำทุกเที่ยวพระ9องค์ ของที่เขาจะไปถวายนี่ลูก เป็นเงินเป็นทองห้ามรับเขาลูก
2 715
ไม่ให้เอาลูก ไม่ให้รับลูกนะ ถ้ารับก็ ถวายพระให้หมดนะลูกนะ เลี้ยงใหญ่เลยลูก ปีใหม่นี่ลูก ยังไงก็ได้ลูก ไม่งวดนี้ก็งวดหน้าเต็มที่เลย
715 ยังมีตัวเดิมอยู่นะครับ ตัวหน้าจะเป็น 932
ต้องไอ้ดำลูกนะพ่อซื้อหมุนก็หมื่นนึงตัวละหมื่นก็ตัวละหมื่น จะทิ้งท้ายลูกถ้าตัวนี้ออกมาเลี้ยงเขาลูกนะ หมู2หัว เป็ด2ตัว ไก่2ตัว ผลไม้9ถาดเอา ถาดละ9อย่าง9อย่าง น้ำแดง9ขวด น้ำเขียว9ขวด แต่บนมั่นใจลูก นี่ลองไปดูลอตเตอรี่ทุกนะ ถ้าไม่มี2นี่ลูก
เอา
ถ้าไม่มี2ลูกตัวนี้ลูกนะ เอา1ใส่เลยลูก ไปดูลอตเตอรี่ลูกมีไหมลูก
แม่หมอยกให้ดูหน่อยครับ
เนี่ยลูกถ้าไม่มีตัวนี้ลูกนะ
ยกให้ดูหน่อยครับ
เอา1เลยลูก ไปดูลอตเตอรี่
พอยกนะครับยกแล้วนะครับนี่ครับฟันธงแล้วนะครับฟันธงมาเลยนะครับ เป็นเลข6ตัวแล้วก็3ตัวนะครับ
ตัวนี้ไม่มั่นใจลูกหน้าเลขล่างบนมั่นใจ
ขอดูหน้า6ตัวนะครับนั่นแหละนี่นะครับนี่นะครับ
ไปดูลูก ไปดูเลย
6ตัวเลยนะครับ
เอาเลยลูกนะ
6ตัว6ตัวเอ้านะครับเป็นแค่แนวทางนะครับเป็นแค่แนวทางนะครับเด้อ
พ่อว่าจะไม่เปิดเนาะให้เปิดแล้ว
กำลังไลฟ์สดนะคะท่านผู้ชม
ถ้างวดนี้ถูกก็ต้องมาอยู่นะ
ล่างยังไม่มั่นใจ
แม่หมอมั่นใจคือ5715นะครับมั่นใจที่สุดคือนุนใจที่สุด
930
นี่งวดที่เท่าไรแล้วลูกถ้าออกงวดนี้ งวดที่เท่าไรลูกถ้าออกงวดนี้ งวดที่1 5 7 5 3 0งวดที่2 5 3งวดที่3 6 7งวดที่4 7 8แล้วก็4 7 8งวดนี้งวดที่5
อันนี้งวดที่
งวดนี้งวดที่5
เข้ามา5งวดเต็ม
งวดที่แล้วในบ้านทำ4 5ตัวเดียวลูกนะ
5งวดแล้วนะครับ
ถ้าเปิดตำนักจะตามไปบ้านก็ไม่ลูกเนี่ย
ไปครับไป
ไป
คนก็จะดังกันใหญ่นี่ก็ปิดเขาแล้วนะ มันจะมาจริงๆนะตายายก็จะให้ ว่าจะไม่ให้ถ่าย ถ่ายกันเยอะว่าจะปิดท้ายนะลูก จะถ่ายหลวงพ่อเยอะหลวงพ่อหล่อใช่ไหมลูกร่างก็สวยสวยลูก เดี๋ยวจะให้ร่างถอยแล้วลูกนะร่างไม่ไหวแล้วลูก เจ้าคนนี้ รับต่อแล้วลูกงวด ถ้าได้งวดนี้งวดที่2งวดที่3ให้ที่นั่งที่บ้าน4 7 8ลูกงวดที่แล้วก็ถูก2ตัว ต้า2 3ตัวท้ายถูกโต๊ดถูกตุกงกันตัดกันลูก ล่างก็ถูก2 3 รอบเอาแค่นี้ลูก
แม่จะไปแล้ว
ไม่อยากเข้ากล้อง
ไม่อยากเข้ากล้องนาน
ไม่อยากเข้ากล้องนานพ่อไม่ชอบ
ล่างก็
จะลาแล้วเนอะลาตายายลาทางบ้านลาที่เทียนลาลูกหลาน
เข้ามาแล้ว
ลา
แจ้งเตือนกดแชร์กดไลค์
ลูกหลานขอลาตาเต ขอตะเคียนและเด็กน้อยได้มาร่วม เออขอบคุณมีเปิดปังปัง งวดสุดท้ายถ้าถูกก็จะมาเลี้ยงดู2 งวด 3 งวดนี้จะมาช่วย ที่หลักกิโลนี้อีกครั้งหนึ่งแล้วลูกหลานก็จะเปิดสำนักทางบ้าน ขอเงินขอทองขอบุญบารมีขอโชคขอลาภลงมาเด้อและเทพเจ้าช่วยเหลือเขาด้วย
เฮงเฮง
เปิดอีกแล้วเหรอ
เปิดแล้ว
ไหนว่าไม่ให้เปิด
อืม
จะได้ดัง จะได้มั่นใจ
จ้ะ
ต้องสลับด้วยไหมสลับ75อะไรอย่างนี้ไหม
ก็ท่านบอกว่าฉันจะขอทำสำนัก
แม่หมอแมวมั่นใจ 715นะ
ขอ
มาดูเลขธูปกันนะครับเนาะ
เออจะมาเลี้ยง ชุดใหญ่ให้เลยส่งท้ายปิดท้ายจะได้
เลขธูปที่จุด
ลูกหลานจะไปเปิดสำนักที่บ้าน
แม่หมอแมวจุดให้คือ 8385นะครับ
ขอมาอีกเป็นงวดที่6
มั่นใจคือ715
เลขทูปนี่ก็คือตัวสำรองเนาะ
ไม่รู้ฉันไม่เคยเล่น
ไม่เคยเล่นเลขทูป
อ่ะมีคนมาจุดธูปให้อ่ะนะครับขอลาตาเซตาจันแล้วอ่ะขอบคุณครับ
ฟัน ได้อย่างนี้
สำหรับคลิปนี้เนาะ
หางเร็วผิดถูกก็
สวัสดีครับ
ล่างโอนแกบอก